นี่ค่ะนั่งชิลมากเลยทุกคนแอร์เย็นอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยใส่ไอซ์
Yeah.
ให้เรา <laughs> Don't have ice my ice แล้วจูนเป็นคนที่กินกาแฟอะ
A lot of people.
ทุกคนอากาศดีมากเลย ถ้ามันไม่แดดอ่ะ ยิ้มหน่อยก่อน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนมาอยู่ที่ Mountain
Mountain climbing.
ฮะ
Mountain climbing.
Mountain climbing นะคะ คือที่นี่เป็น mountain อีกแล้วที่นี่เขาเที่ยวกันแต่ภูเขานะทุกคนข้างหลังจะเป็นแบบว่าของยุ่งนิดนึงนะคะไปขนของมา นี่ เดี๋ยวแวะร้านกาแฟก่อน เอออากาศที่นี่ดีมากเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะไป ภูเขา อันนี้ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราแวะกินกาแฟก่อน แต่ว่าร้านกาแฟที่นี่คือเขาก็เห็นวิวนะ นี่วิวเขา This place ทุกคนเดี๋ยวให้ดูค่ะ ทุกคนนี่ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะ อันนี้ยังไม่เคยมาเลยค่ะ เพิ่งมา อยู่บนภูเขาเลยอ่ะ อยู่บนภูเขาเลย นี่เป็นร้านกาแฟนะคะ นั่งจิบกาแฟชิลๆแล้วดูบรรยากาศบนภูเขาอ่ะ สวยมาก ทุกคนนี่จูนอยู่บนภูเขาแล้วนะคะ นี่เราจับกล้องก่อน นี่ ภูเขา อันนี้อยู่ข้างบน on top เลยอ่ะ บนภูเขาเลย
This is the roof of the city. They call it the roof, city roof.
City Roof เป็นเหมือน
On top of the mountain.
คือสูงสุดอ่ะ คือสูงสุดเลย อยู่บนภูเขาเลย
There's also another place. I will take you there after.
อ๋อ จริงๆอ่ะมันมีหลายสถานที่มากเลยแต่วันนี้เรามาที่นี่ What's your name?
The place?
This place?
Roof, the roof, city roof.
City Roof นะคะ อยู่บนภูเขาแล้วเขาก็จะมีเมืองที่อยู่บนภูเขาด้วย เนี่ยเป็นบ้านคน เป็นบ้านเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบอยู่เป็นห้องๆ เหมือนคอนโดมิเนียม สวยมากเลย อันนี้ coffee. Do you order
I ordered the coffee. Yes.
coffee already? This is coffee. We want
The same.
the same thing. Ice coffee. This is นี่ทุกคนแล้วลมเย็นมากเลยอ่ะ ดูดิอ๋อแล้วชิลๆมากเลยอ่ะอีสวยเออสวยมากเลยสวยมากเลย ลมเย็นมาก มันจะร้อนนะ แต่ร้อนบ้านเขามันก็หนาวเรา มันยังมีลมอ่ะ มัน
Lovely, lovely place.
Lovely place. เย็น ฝั่งนี้ก็มีภูเขานะเห็นไหมเอ้ภูเขาข้างหลังก็สวย <laughs> I see. เราจะให้ดูค่ะด้านหลัง นี่ เราอยู่บนภูเขานะคะ อันนี้เป็นลานกาแฟ เรามองลงไปก็จะเห็น อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลานจอดรถ อันนี้ลานจอดรถ อันนี้จะเป็นเมือง อันนี้คือ Roof Mountain นะคะ หรือว่าเหมือนแบบคนที่เขาอยู่เหมือนแบบบนภูเขา อันนี้ร้านกาแฟ อันนี้ใครไม่รู้
That's the dialogue.
สวยมากทุกคน อากาศดีมาก จนชอบที่นี่มากเลยอะคลิปที่เราก็มีไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ที่นี่คือสวยกว่า เพราะว่ามันสงบ แล้วก็แบบชิลมาก ดูดีมันมีแต่ภูเขา แล้วภูเขาที่นี่ก็เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะนู่นน่ะ แต่ว่าเป็นแถบเดียวกัน ลมเย็นมากเลยทุกคนเห็นไหม Can you recommend here?
Yes, this place is a beautiful place, so relax, so chill. When you come here, just what you see.
The rose?
Yes, fresh air also have, not so crowded, not so busy. Come here. I have a friend living in that condominium.
เขามีเพื่อนที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
Then
เราให้ดูในระยะไกลแบบสวยมากทุกคนดูดิ
we can go also on the top, but not cannot walk.
เนาะ
If we have bicycle, we can ride a bicycle to the top.
อ๋อปั่นจักรยานขึ้นไปบนภูเขาได้แต่เดินไม่ได้หรอกมันอันตรายนะคะ นี่ ตรงนี้ไปได้
There are groups of people with the bike.
ตรงนี้ไปได้
Groups of people with the bicycle, they go on the top of this mountain.
ดูสิ
Over there also you see the trees.
อันนี้เป็นเมืองเขาหมดเลยนะคะ เป็น Roof Mountains เป็นอีก city หนึ่ง สวยมาก Do you like it?
I've been here many times.
You have been here before?
Yes, but it's not was not like this.
Alone?
Was not like this. Now everything changed.
When you come here, you come here alone or not before?
Yes,
Yeah.
my cousin now in Thailand. With my cousin?
Thailand.
Yes.
Thai people are from Thailand.
No, my cousin. You saw him, right, in Thailand?
Oh.
My cousin now is there. 8 years ago, 10 years ago.
นี่เนี่ยนั่งชิลมากเลยทุกคนสวยมาก วันนี้พามาเที่ยวภูเขาไปด้วยกันนะคะอ๋อได้ coffee แล้วจะเห็นไหม <laughs> จี้ใจกาแฟแล้วทุกคนช็อกโกแลต
Chocolate.
not sugar
You how you say chocolate?
ช็อกโกแลต
Chocolate.
ช็อกโกแลต
Chocolate.
เนี่ยเราสั่งกาแฟเย็นอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยใส่ไอซ์
Yes.
ให้เรา
Ice cube.
<laughs> Don't have ice มันจะเป็นกาแฟยังไงวะ มันไม่มีน้ำแข็งอะที่นี่คือเขาหาน้ำแข็งกินยัง very hard to find ice menu ฉันอยากได้น้ำแข็ง คือถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนอะค่ะ หรือเราไม่ได้เดินทางอะไรมากนะ เราไม่ต้องคุมมากก็ได้ แต่ว่าถ้าเราออกไป หรือว่าเราคุมเราก็ เอ๊ย เราออกไปเราก็คุมนะคะ ชิมก่อน But so dirty. We can't have to mix. Nice.
Have honey under, maybe getting a little hard.
คือที่เนี่ยเขาเมนูลาเต้อะค่ะ <laughs> What happened about my camera? เมนูลาเต้เขาใช้นมดีอะที่นี่ this milk is high quality, right? I have the feel like different from Thailand milk different from Thailand.
Yes, better. Yes, sure, sure, Thailand, different.
แล้วบาริสต้าเขาก็ล้อหล่อนะ อื ม
Over here have a lot of farms,
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
domestic animal farms. Then they take the product, bring it to the factory, factory will present to the people.
เอาที่นี่เขามีฟาร์มดูดิ Where is my eye? แล้วจุ๋มเป็นคนที่กินกาแฟอะชิลมากเลยค่ะ เขาให้ช็อกโกแลตมาด้วยช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต Thailand call ช็อกโกแลต
Chocolate.
ต่างชาติช็อกโกแลต
Chocolate.
และสองพยางค์แต่ไทยจะช็อกโกแลตช็อกโกแลต actually have to accent chocolate chocolate ไทยช็อกโกแลต
Persian say chocolate.
Persian จะช็อกโกแลต
Chocolate.
ช็อกโกแลต
Chocolate.
ช็อกโกแลต
Yes.
ช็อกโกแลตอันนี้เขาให้ด้วย
Chocolate. I like.
อืม อร่อย จริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมา มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบ เวลาไปไหนแล้วมันต้องมีคอนเทนต์อะ แล้วก็ไม่บอกก่อนด้วยนะว่าจะมา
My goodness, about the content.
<laughs> Yes, have to surprise content. You never tell me before we have to go somewhere else and prepare content. เขาไม่เคยบอกว่าจะไปไหน
Surprise.
เออเซอร์ไพรส์แล้วเวลามาปุ๊บอะก็คือกดกล้องเลยทำคอนเทนต์เลย Have to make that time.
Another place I want to surprise you again.
เอาอีกแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว Is
Another place. I take you there. A lot of surprise over there waiting for you.
โอ้ยทุกคนอากาศดีมากเลย This นี่ข้างหลัง วูเขา แล้วดูลม แล้วก็กาแฟ ทุกคน อิหร่านเป็นเมืองที่น่าเที่ยว แล้วก็มีสถานที่เที่ยวเยอะเหมือนกัน แล้วก็สวย แต่ส่วนมากเขาจะเน้นไปทางภูเขา เพราะว่า อิหร่าน is famous about mountain, right? Have a lot of mountains. เขามีภูเขาเยอะ แต่จริง ๆ แล้วเมืองอื่นน่ะมีนะคะ เป็น อันนี้เขาอยู่แถบภูเขา เมืองก็จะมีบางเมืองที่เขาอยู่ใกล้ทะเล Have beach too, right? Have beach.
Yes. I will take you there.
โอ้ยทุกคน เดี๋ยวเรากลับแล้วนะคะ ตอนนี้เย็นมากเรามีธุระนัด เขามีธุระต่อนะคะ นัดเพื่อนไว้ทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปกัน ด้วยสถานที่สวยๆ สวยๆ มากๆ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เดี๋ยวคราวหน้าพาไปไหน เดี๋ยวอย่าลืมติดตามไปะเดี๋ยวพาเดินดูอีกรอบหนึ่งก่อนจะไป จบคลิปค่ะ นี่มันสวยเลย
دست شما در نکنه.
อ๋อนี่ก็สวยทุกคน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จูนหน่อยนะ เดี๋ยวข้างหน้าพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ข้างๆ ไม่ได้มา นี่ สวยอ่ะ อันนี้เขาจอดรถ
Sit.
อ๋อ Here beautiful too.
Sit here.
House here hot.
Sit here, sit, sit, sit. Sit, sit.
อ๋อเก้าอี้มันเลื่อนได้ <laughs>
Swinging. Swinging chair.
มาโย ถ้ามันไม่แดดอ่ะ
Oh, we should come in the early morning or afternoon.
ต้องมาตอนเช้าหรือว่า เย็นๆหน่อย แต่จูนว่าตอนเย็นไม่น่าจะไอ้นี่เนอะโอ้เดี๋ยว beautiful have to take picture อ่ะตรงเนี้ยมันสวย
Go take picture.
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง จะไปถ่ายรูปตรงนู้นนั่นน่ะ สวย จูเป็นคนชอบภูเขาอยู่แล้วทุกคน ถ้าให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขาชอบภูเขามากกว่า ทะเลคือกลัวน้ำว่ายน้ำไม่เป็น If let me shoot the water beach and mountain, I choose mountain because I cannot swim. Scare water. นี่ สวย พี่ซี่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน